สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเช็ค รั้วไฟฟ้าล้อมวัวนะครับ ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ นี่นะครับรั้วที่ ผมใส่นะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ 12 ไร่นะครับ นี่นะครับ เครื่องควบคุมจะอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่นะครับ พื้นที่นะครับประมาณ 12 ไร่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกวัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วิธีเช็คนะครับ ผมเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอากิ่งไม้แห้งมากิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรั้วลวดหนามนะครับ ที่นาข้างๆเขาได้ทำไว้นะครับ นี่นะครับ วิธีการเช็คของผมนะครับ ก็คือ เอากิ่งไม้แห้งตัวนี้นะครับ ดันให้ไปชนกับตัวลวดหนามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะมีประกายไฟขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูตรง เครื่องควบคุมนะครับ ตรงเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็เป็น แผงโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่แบตแล้วนะครับ แต่ก่อนใช้แบตอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต่อตรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ ให้วัวนะครับ นี่นะครับ ก็ดูดจากสระมาใส่ตรงถัง1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็มาเปิดใส่ ถังตรงนี้นะครับ นี่นะครับรั้วไฟฟ้าก็ไปถึงโน่นนะครับ พื้นที่ประมาณ 12 ไร่นะครับ ช่วงนี้นะครับ รั้วไฟฟ้าล้อมวัวจะค่อนข้างที่ จะช็อตวัวดีนะครับ แต่ถ้าช่วงที่ ฝนไม่ตกเลยนะครับ ช่วงแล้งนะครับ ดินจะแห้งนะครับ ดินจะแห้งแล้ววัว ไม่ค่อยจะโดนช็อตนะครับ เพราะว่า น่าจะตัววัวน่าจะมีฉนวนนะครับ นี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้นะครับ2แผงนะครับอันที่จริงแผงเดียวก็ใช้ได้นะครับ แต่นี่เป็นแผงที่ เป็นแผงหลอดไฟนะครับ หลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวหลอดไม่เสียนะครับ ก็เหลือแค่แผงนะครับ ก็เอามา ใส่เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ นี่นะครับแผงนะครับ ก็ขนาด 18 วัตต์นะครับ 6 โวลต์นะครับแผงตัวนี้ นี่นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ ส่วนแผงตัวนี้เป็นแผงเล็กนะครับก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ ตัว charger นี้นะครับผมไม่ได้ใช้นะครับ โอ้ผมลองต่อแล้วนะครับถ้าเข้า charger นะครับไฟจะออกไม่ค่อยแรงนะครับ ส่วนเครื่องควบคุมนะครับนี่ อยู่ใต้ถังนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไว้แบบนี้ก็ หลายเดือนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าผมจะมาเช็คไฟตรงนี้นะครับก็เช็คได้โดยการเอา ตัวนี้นะครับเป็นไขควงวัด ไฟ เป็นไฟ DC นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เอามาคีบกับ ตัวหลักดินตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต่อกับดินนะครับหลักตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาเตะกับ ตัว ลวดนะครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวแผงตัวนี้นะครับทำให้หมุนได้นะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ